ผมบอกว่าเฮ้ยอย่าล้อเล่นไปนะนะ
อืม
ที่เห็นภาษาเขียนอะไรของเขาเนี่ยนะเขาคือหลานของอดีตนายกรัฐมนตรีประเทศไทยนะเขาคือลูกนายพลเรียนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนเรียนเตรียมอุดมนะทุกคนช็อกกันเป็นแถวเลยพี่จอน
เออ เออถ้าถามว่าพ่อกับแม่ปวดหัวอะไรที่สุดก็เราเนี่ยแหละพี่รู้ไหมวันนั้นที่ไปหาพ่อพ่อเขามาบอกนะว่าเขาอายชิบหายเลย <laughs>
<laughs>
แล้วก็รู้สึกว่าอะไรเนี่ยไม่ใช่
อืม
เออไม่เอาอะก็บอกพ่อตรงไม่เป็นอะพ่ออยากให้เป็นหมอเป็นตำรวจพูดมาตั้งแต่เด็กเลยนะเธอชีวิตอย่างนั้นชีวิตอย่างนี้ผ้าขาวม้าผืนนั้นดราม่า
อืม อ่า อ่า
กูตั้งไฟฟ้ามหาปลัย
อ่า
ครูด่ากูไอ้กูรับไม่ได้
<laughs> ไปมามหาลัยเออ
ทำไมกูจะใช้ไฟฟ้ามหาปลัยไม่ได้
อ่า
แต่พอจบแล้วปุ๊บเนี่ยยังไงก็ต้องทำสตาร์ซ็อกเกอร์ตรงไหนต้องทำสยามกีฬาได้เอาไปฝากไว้ให้กับรุ่นพี่ที่อยู่ในแผนกต่างประเทศแล้วก็บอกเลยบอกเอ้ยพ่อฝากมาเว้ยอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> วางยากูเลยพ่อฝากมาเว้ยดูแลดีๆหน่อยเฮ้ยมึงชื่ออะไรวะ
ถามพี่หนุ่มเหรอถามพี่หนุ่มเหรอเออเออเออแล้วพี่หนุ่มว่าไง
เออ อ๋อผมแจ็คกี้ครับไอ้ตอนนั้นแจ็คกี้มีชื่อแล้วก็เขียนไปไอ้อีกวันหนึ่งจดหมายมาเต็มเลยไอ้วันหนึ่งอีกอีกสักสองสามสี่วันจดหมายมาเต็มเลยด่า
ชม <laughs> พี่เขียนอะไรไปนั้น
คนก็ฟังผลฟุตบอลฟังเกมจากวิทยุแล้วก็พากย์แล้วก็ทำรายการไปแปดเดือนเท่านั้นเองแปดเดือนโดนแบน
<laughs> เพราะอะไรพี่
แม่งด่ากูปุ๊บกูก็ด่าแม่งดิพ่องดิแพ่องตายไงเมาไปนอนไปอะไรเงี้ย
เออ
เรียบร้อยคุณก็ต้องเข้าใจดิว่าทำไมผมถึงดึงคนฟังได้
เออ
ก็เพราะผมเป็นอย่างนี้
อ่าฮะห้าครั้ง
แต่พอแต่พอแต่พอคุณคิดว่าผมดึงคนฟังได้ด้วยความที่ผมเป็นคนสัปดนที่ผมเป็นคนบ้าๆบอแบบนี้แล้วคุณมาแบนผมแล้วคุณแล้วคุณจะดึงผมมึงจะดึงกูกลับมาทำไมเชื่อไหมจังหวะนั้นอะพี่คิดในใจนะอ่ะเมื่อไม่ให้กูเดี๋ยวกูจับใส่แม่งกูจับแม่งใส่ figure four leg lock แบบริกแฟร์แม่งเลยสัตว์แม่งละคิดอย่างงี้กูโดนไล่ออกแน่เลยว่ะแม่ง